สวัสดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศนะครับ มาพบกันวันละสูตรนะครับนะ ไม่ต้องลงมากวันละสูตรก็พอนะครับ <laughs> ยิ่งสูตรเยอะยิ่งไม่อันนี้นะครับแต่อาจารย์ทำไว้เรียบร้อยแล้วท่านสมาชิกรอวันปล่อยนะรอวัน ต้องเลิกดีไม่ได้ปล่อยช่วยๆต้องมีวันปล่อยนะครับนะ งวดนี้ล่างได้สองชุดนะครับล่างไม่เกินสองชุดงวดนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เน้นให้ทางไลน์ทางไอดีไลน์ก็วางไว้ให้แล้วครับใครจะเข้ากลุ่มนะอ่าใครจะเข้าห้อง วี ไอ พี ต้องแจ้งด้วยนะครับห้อง วี ไอ พี ถ้าห้องธรรมดาก็เข้าได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเจอได้เข้าก็เข้าได้เลย วางลิงก์ให้แล้วนะครับเลื่อนดูนะครับคลิปเมื่อวานวาง ไอ ดี ไลน์ให้แล้วครับนะเข้ามาเลยได้เลยถ้าท่านก็เข้ามาเยอะอ่ะท่านจะชอบเสี่ยงโชคทาง ฮานอยก็มี แยกห้องต่างหากนะครับนะ นะครับนะ วันนี้จะมาเสนอนะครับหลักสิบ สี่ตัวมาหนึ่งตัวเข้ามาแล้วยี่สิบสองงวดนะครับ จะมัวหรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวรู้สึกว่าจะมัวมัวนะครับเดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อนนะครับ เช็ดหน้ากล้องก็อาจารย์ก็งานเยอะนะครับนะไม่มัวแล้วมันสั่นไปทีนะครับ <laughs> โทษที เมื่อกี้เอ๊ะมัวมัวไปครับสั่นนี่ครับ ตั้งแต่งวดนี้มานะครับหกเก้าสองมาสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็เข้านะครับหลักสิบนะ งวดนี้ก็เข้าสี่หลักสิบปักหลักสิบสี่ตัวก็สี่สิบชุดอ่ะถ้าไม่รู้หลักหน่วยอ่ะถ้าหลักหน่วยเราได้สี่ตัวเดหลักหน่วยก็พรุ่งนี้ค่อยตามครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกัน นะครับ นะครับ อ่าให้ไปเก้าชุดนั้นนะอ่าเอาไว้เทียบดูว่าตรงกันไหมนะครับนะว่าตรงชุดไหนนะครับนะ เก้าชุดเมื่อวานนะครับนะอันนี้ก็เข้าสองวันนี้ก็เข้าสี่อันนี้มาหก อันนี้ก็มาศูนย์อันนี้ มาเจ็ดแต่ศูนย์นี้มันเดินยาวก็เสียวๆเหมือนกันนะครับระวังให้หน่อยไปยี่สิบ ถ้ายี่สิบงวดขึ้นไปก็ให้ระวังนะครับท่านจะมาชิกนะเพราะสูตรมัน เดินแค่นั้นแหละนะครับไม่เกินสามสิบงวดก็เริ่มเสียวแล้วนะครับอันนี้ยี่สิบสองงวดแล้วนะ นี่ครับก็ถูกนะนี่หลักสิบสี่ตัวมาหนึ่งตัวก็ถ้าไม่รู้หลักหน่วยก็สี่สิบชุดท่านถูกอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้ามาหลักสิบนะ ว่าหลักหน่วยสี่ตัวมันก็ได้แค่สิบหกชุดนะหลักหน่วยคอยติดตามพรุ่งนี้ นะครับหลักหน่วยนะนี่ นะครับเข้าตลอดนะครับ เมื่อแล้วก็มาห้า งวดนี้ตกหกแปด สองสี่ ถ้ามาชนสูตรนาทีทองเมื่อวานมันสามสี่ห้าใช่ไหม สามสี่ห้าถ้ามันชนก็ชนสี่ตัวเดียว มันจะมาไหมเนี่ยเออเมื่อวานสามสี่ห้านะ สามสี่ห้าหลักสิบสูตรนาทีทองมันสามสี่ห้าแต่มาชนสูตรนี้มันสี่ตัวเดียวมันจะมาไหม นะถ้าสูตรไหนทุกถ้าสองสูตรไม่ผิดมันก็เป็นสี่อ่ะถ้าถ้าหลุดก็ตัว <laughs> ก็มันไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเข้าแค่นั้นเองนะครับ อ่าว่าสูตรไหนจะเข้า เพราะสูตรนี้เป็นคู่คี่ ถ้ามาคี่ก็เรียบร้อย <laughs> อันนี้เป็นเลขคู่นะครับมันชนสี่นะ นะ ในชนสี่แต่สี่ที่อาจารย์มองยังไม่เห็นเลยครับนะ แต่อาจารย์ใจใจรักจริงๆชอบสองนะครับนะวิเคราะห์จอนใจจริงอ่ะรักส่วนตัวนะใครจะชอบตัวไหนก็แล้วแต่ในนี้หรือว่าจะไม่มาเลยเพราะมันเดินเดินมายี่สิบสองงวดแล้วนะครับ เดินยี่สิบสองงวดแล้วนะ ถ้าใจจริงอ่ะถ้าให้อาจารย์ชอบส่วนตัวก็สองตัวเดียวโคโลเลยนะครับเพราะว่าชนสองตัวเดียวไงที่ให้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  ที่ให้ให้ในกลุ่มไปแล้วสองตัวเดียวนะครับนะ สองตัวเดียวที่จับคู่ให้ไปเรียบร้อยแล้วในกลุ่มนะ ถ้าสองไม่มานี่มันเป็นอย่างนี้ท่านจะพิกนี่ จะบอกที่ว่าตัวเดียวงวดแล้ว ชนห้าตัวเดียวงวดนี้มันเป็นอย่างนี้ สองสี่เจ็ดนะครับ บวก สองสามเก้า ชนสองตัวเดียวนะ สองตัวเดียวโคโลเลยสองมีทั้งสิบทั้งหน่วยนะนะครับสองตัวนี้บังคับสิบหน่วยนะอันนี้ก็บังคับสิบหน่วยอันนี้ก็บังคับสิบได้สองตัวเดียวถ้าสองไม่มาเอาลูดสองไปเลยถ้าสองไม่มามันก็ง่ายนิดเดียวนะครับสี่สาม สี่เก้านะครับ เจ็ดสาม เจ็ดเก้าเล่นหวยสองจังหวะนะครับสองมาเราก็ได้ถ้าสองไม่มาเราก็ได้ นะเพราะว่าสองศูนย์นี้มันเคยชนแล้วไม่มานะครับ ถ้าสองไม่มามันจะออกตามนี้เลย แต่ต้องกลับด้วยนะครับนะถ้าสองไม่มาก็สี่สามสามสี่สี่เก้าเก้าสี่แล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดถ้าสองสมมุติว่าสองตัวนี้ไม่มานะอ่า มันชนเด่นสองอ่ะบางทีชนเด่นบางทีไม่มานะครับบนนะ บนนะครับนี่ ถ้าสองมา น่าจะเป็นหลักสิบ นะครับ น่าจะเป็นหลักสิบ มันได้ทั้งสิบทั้งหน่วยล่ะหลักหน่วยก็มีสองถ้ามันจะแจ็คพอตจริงๆก็คือสองสอง <laughs> นะครับถ้าแจ็คพอตจริงๆก็คือตัวนี้คือล้มเซียนเลยล้มกระดานเลยนะครับถ้าจะมาตัวนี้ นะเพราะหลักสิบมันเป็นอย่างนี้ท่านจะไม่ชิก นะ หลักสิบอีกสูตรหนึ่งนะ อีกสูตรหนึ่งมันเก้าสองสี่เจ็ด นะครับอันนี้หกแปดสองสี่ ชนสองก็สี่ นะครับชนสองก็สี่ ชนสองก็สี่นะครับถ้าเบิ้ลก็สี่สี่สองสองว่างั้นเนี่ยนะ ถ้าหวยจะมากินเซียนเนี่ยก็คือสี่สี่สองสองนะครับนะนี่วิเคราะห์ให้ท่านนะ แต่ตัวนี้บังคับสิบหน่วยแน่นอนถ้าสอง ถ้าสองมา ให้ไปยิงกับอะไรถ้าสองมานะครับสมมุติว่าสองมาให้ยิงตัวนี้สามคู่สามคู่เองไม่ต้องไปยิงหลายคู่ถ้าสองมานะครับ แต่กลับตัวด้วยนะ เพราะว่าอันนี้พอสองตัวนี้บังคับสิบหน่วยนะครับนี่ถ้าสองมาให้นี่มีแค่นี้ สองสาม สองห้าสองแปด ถ้าสองไม่มาจะเป็นสี่สามสี่เก้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าแค่นั้นเองนะครับนี่วิเคราะห์ให้ท่านแบบเจาะลึกให้ท่านแล้วนะครับนะนะ นี่ สมมุติเบิ้ลก็สองสองสี่สี่นะครับถ้าไม่เบิ้ลมันจะออกตามนี้แน่นอนว่าจริงไหมเอาถ้าไม่เชื่อก็แคปไว้เลยหนึ่งเนี่ยเป็นพยานเลยนะครับไม่ใช่ว่าเม่นหลังออกนะสิบหกกันยานะครับนะ เออหกแปด นี่หกแปด นี่ ถ้าสองมามีจะมีแค่นี้เองสองสามสามสองแล้วก็ระวังในอาจารย์ก็บอกบอกแล้วระวังนายกคนที่สามสิบสองจะมีไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับมีอยู่นี่ไปกลับก็หกชุดถ้าสองมาจะหกชุด หกชุดแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องเยอะนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ถ้าสองมามีแค่นี้เองท่านจะมาชิกไม่ต้องไปเยอะนี่ถ้าสองมามีหกชุด ถ้านี้มาก็เป็นแปดชุด นี่ถ้าสองไม่มาจะเป็นแปดชุดนี่มันจะนี่ไม่ออกชุดนี้ก็ออกชุดนี้แหละแต่หัวอยู่ในนี้แน่นอน เหมือนงวดที่แล้วที่วิเคราะห์ให้ถ้าห้ามาก็ปักหลักสิบไปเลยนะครับ แต่แต่งวดนี้ไม่ต้องไปปัก ถ้าสองมามันประกบ สามห้าแปดอยู่แล้วสามห้าแปดมาหนึ่งตัวนะครับ สามห้าแปดก็บังคับสิบหน่วยเหมือนกันนะครับนะสามห้าแปดก็บังคับสิบหน่วย นี่ อันนี้ก็บังคับสิบหน่วย อันนี้บังคับสิบหน่วยอันนี้บังคับสิบหน่วยนี่นะครับ ถ้าสองมาปึ๊บ ยิงนี่เลย ถ้าสองไม่มาเป็นชุดนี้แล้วก็เอาสามห้าแปดมาเชียร์ สามห้าแปดมาเชียร์นะจ๊ะนะจ๊ะนะนี่การคิดหวยก็ให้มันน้อยทุนเขาคิดเป็นขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนนะนะครับสามห้าแปดตัวนี้ไม่ต้องเล่นเลย นะสามห้าแปดตัวนี้ไม่เอาเลยมันจะมีอยู่ สี่ชุดเหมือนกันนะอันนี้สี่ชุดเองไปกลับสี่สามสามสี่กับสามเจ็ดเจ็ดสามถ้าสองไม่มามันจะเป็นแนวนี้ถ้าสองมาจะเป็นแนวนี้นะครับถ้าสองมาให้ยิงตัวนี้ นะครับถ้าสองมายิงตัวนี้ ยิงตัวนี้ตัวเดียวเลยสองสามสามสองสองห้าห้าสองและสองแปดแปดสองถ้าสองไม่มามันจะเป็นชุดนี้ เอาสี่กับเจ็ดบวกสามกับเก้าถ้าสามกับเก้าปุ๊บเราก็ต้องเอาสามห้าแปดมามาเขี่ยใช่ไหมอ่านี่การคันทำหวยให้ถูกหลักถูกถูกถูกให้หวยน้อยชุดว่างั้นเถอะนะนี่วิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านแบบเน้นๆไม่ใช่เน้นแต่ให้สูตรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเปื่อยไม่เข้าสูตรหนึ่งมันก็เข้าสูตรหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าจับไม่ถูกหรอกยิ่งสูตรเยอะยิ่งไม่ถูกหวยอาจารย์ทำมาหมดแล้วตั้งสี่สิบห้าสิบปีมานี่ทำหวยไม่ได้เพิ่งทำนะตั้งแต่ห้าสิบหกสิบปีแล้วนะ จน จะห้าสิบปีแล้วทำหวยมานี่นะครับรู้เลยนะครับนะหวยยิ่งสูตรเยอะยิ่งไม่ถูกหวยท่านจะไปชิกยิ่งเยอะยิ่งยิ่งพาลงคลองเลยนะครับนะทำมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับนะนี่เราวิเคราะห์แต่ละตัวเอาแค่นี้พอถ้าจะถูกมันก็แค่นี้ก็ถูกนี่ ขอให้สิบหน่วยแม่นๆนะครับอันนี้สิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยนี่มันจะเป็นตามนี้ทันทีเลยนะครับเหมือนงวดที่แล้ววิเคราะห์ให้ท่านก็เข้ามีห้าหกด้วยส่วนมากคนไม่ค่อยเล่นหรอก <laughs> อาจารย์ให้ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าเก้า ไม่ได้ตัดสองตัวอาจารย์เห็นว่ามันออกแล้วเลยไม่เล่นอ้าว <laughs> มันก็ นะถ้าเป็นอาจารย์ก็อาจารย์อันนี้เลยนะไปซื้อลอตเตอรี่ไงสิบไอเอดมินซื้อลอตเตอรี่ ทั้งสิบใบเออไม่ใช่สิบใบดิสิบห้าด้วยศูนย์ห้าหกมาตรงกับ คุณย่าท่านเสียด้วยฝาโลงห้าหก คนก็ถูกเต็มเลยเขาเล่นสองตัวกันเราก็โลภ <laughs> เราเอาวันที่หนึ่ง เออ วันที่หนึ่งนะเออมันมันผิดอ่ะมันมันเป็นมันมันถูกตัวหน้าเหรอถูกผิดสองตัวเลยยังไงอ่ะเป็นศูนย์ เออห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าหกอ่ามันของเขาออก ห้าศูนย์หกสามห้าหกแม่ผิดสองตัว <laughs> เลยอดเลยเลยอดเลยนะท่านจะมาจิกซื้อในกระเป๋าตังค์โดยถูกนะซื้อในกระเป๋าตังค์ถูกนะครับใครชอบชอบแนวสองก็เป็นอย่างนี้นะครับถ้าชอบถ้าสองไม่มาเป็นแนวนี้ทันทีนะครับสี่สามสามสี่กับสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับนะอ่านี่นะครับอ้าว ก่อนอื่นก่อนจะให้ หลักสิบนะครับสูตรนะเดี๋ยวเอาให้สูตรไปเลยคำเตือนเช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดกระดิ่งปิ๊งๆนะครับนะอ้าวนี่ นี่หลักสิบสูตรนี้เข้ามาแล้วยี่สิบสองงวดนะอ้าวท่านอยากได้ก็เอาไปเลยเอาไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะมี บวกเจ็ดคงที่ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะเออเดี๋ยวทำให้ตรงตามนี้นะนะท่านจะเป็นมาชิกนะแคปหน้าจอเลยอันนี้คูณเลยนะนี่นี่นี่ตัวนี้คูณตัวไหนหลายขีดก็คูณเลยนะครับถ้าขีดเดียวไม่ต้องคูณนี่อย่างนี้ขีดคูณเลยหนึ่งอันนี้กี่ขีดอ่ะสี่ขีดใช่ไหมก็เอาเอาสี่มาคูณหนึ่งสี่หนึ่งเป็นสี่ก็ใส่สี่ไปเลยนะครับนี่ใส่สี่อย่างนี้นะครับนี่ถ้าสองขีดสามขีดอะไรก็เลยให้คูณเลยนะแต่จะพิกนี่นี่ทำตามแคปไปเลยแล้วไปทำตามย้อนหลังดูว่าตรงตามนี้ไหมนะครับยี่สิบสองงวดงวดนี้งวดยี่สิบสามนะครับนะแค่นี้ก่อนครับนะกดกระดิ่งตามอาจารย์ไว้นะครับใครก็จะเข้าห้อง ไลน์ก็เข้าฟรีนะครับนะจะเข้าห้อง วี ไอ พี ก็แจ้งด้วยว่าเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวแยกไม่ถูกนะครับห้อง วี ไอ พี ต่างหากนะครับห้องธรรมดาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเอาไปทดลองดูก่อนก็ได้นะครับนะว่าแม่นไหมติดตามดูสักพักหนึ่งถ้าไม่แม่นก็ออกไปเลย <laughs> อย่าไปตามให้เหนื่อยนะครับนะอ่าถ้าห้องเราถ้าไม่ถูกสัก แต่ว่าพอห้องเรามันมันไปเน้นที่ไม่ได้เน้นสูตรนะท่านจะมีเราเน้นสายด่วน เพราะสายด่วนนี่มันกระมังเขาเน้นเลขวิ่งสายด่วนนี่เขา ผิดไม่เกินกี่งวดหรอกสายด่วนเนี่ยเขาตัวหลักเลย งวดแต่ สายด่วนเนี่ยพอหวยมันชุดเดียวหวยสายด่วนคนที่เข้าไปเขาไม่ต้องการสูตรเท่าไหร่เขาต้องการสายด่วนเพราะสายด่วนสามตัวชุดเดียวไงเขาชอบตรงนี้นะครับไม่ได้ชอบตรงอื่นหรอก <laughs> ชอบชุดเดียวนี่แหละนะสองตัวจะมีสามชุดนะครับแต่ แต่วิ่งเน้นวิ่งไว้แล้วเน้นวิ่งเขาจะเน้นวิ่งเป็นหลักงวดแล้วก็ให้วิ่งสามนะครับสายด่วนนะพอหวยอาจารย์ที่คนติดตามจนมากเขาไม่ต้องสูตรก็ธรรมดาแต่เขาส่วนมากเขาจะมั่นใจสายด่วนแต่สายด่วนห้อง วี ไอ พี ได้ก่อนนะได้ก่อนเพื่อนนะครับบอกไว้ก่อนนะสายด่วน วี ไอ พี ได้เปรียบนะครับผมแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยกดกระดิ่งติดตามไว้ครับผมสวัสดีครับ